คืออย่าง
เออ
มันดี
เออ
พี่เป๊กก็จะบอกว่าเออกินแล้วฉ่ำกินแล้วฉ่ำให้ผู้ชายซื้อให้เมียอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ฉ่ำหรือแฉะ
ว้าย <laughs> มันก็คล้ายๆกัน
ฉ่ำมาก
ใช่ต้องถามแท็กกันเนี้ยไม่รู้
เออ
ดีแม่
เออ
หอม
เออ
หน้าหลงไหล
มาประมาณนั้น
โอ้ โห
หน้าบุญ
เออเออ
โอ้โห
นี่อย่างนี้แม่นี่
มึง เออ
นี่ แม่
เออ
อย่างนั้นเลยเหรอ
แม่
เออเออ
แม่แม่ดูแม่ดูน้อง
เออเออเออมึงกูเห็นละกูเห็นละ
แม่แม่ดู
กูมึงอันนั้นมึงคือมันแยกแยะไม่ออกอ่ะไม่
ไม่คือมันช่วยปรับสมดุลภายในผู้หญิงไงพี่ติ่งมันก็เลยจะทำให้แบบ
เออเออเออ เออเดี๋ยวกูหา
ข้างล่างนะตรงนั้นมัน
อ๋อ
ครับ
แบบมันสมดุล
เออ
อืม
บางคนเนี่ยพอผู้หญิงพอแก่ๆไปอ่ะ
เออ เออ
บางคนมันจะมีความแห้งไง
ครับ
อ๋อ
พอมันแห้งใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ เออมันจะมีความแห้งนิดนึง
อืม
ถูกต้องแต่พอเรากินตัวเนี้ยมันก็จะมีพวกฮอร์โมนที่เป็นฮอร์โมนธรรมชาตินะทุกคนไม่ใช่สารเคมี
อ่ะอ่ะ ไม่
จ้ะ
2 เม็ดก่อนนอน
เออ
ครับ
เออ
เท่านั้นแหละรู้เรื่องค่ะ
เออ
ผู้หญิงเรามันก็ต้องดูแล
เออ
หาอะไรไม่ต้องหาไม่ต้องหา
เออ กู เช็ค
หาอะไรอ่ะ
เออเออเออ
หาอะไรไม่ต้องหา
ไม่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 กู
ไม่ใช่ฉันถอดพี่เป็กใช่ไหม
ไม่ แต่ว่าได้ไหมพี่ ไม่ไม่เด็กจะรู้ว่าชีวิตแกเป็นยังไงตอนนี้
ก็คงจะ
เออ
เครียดๆนิดนึง
เออเหรอจริงหรือเปล่าวะ
ไม่รู้หรืออาจจะ
ไอเราก็
happy ก็ได้
เหรอเขาก็เป็นเพื่อนพวกเราอะนะ
ค่ะ ใช่
เออเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งอะนะนะเป็นคนน่ารักคนหนึ่งแต่ว่ายังไงวะ
ยังไงล่ะ
เออ แม่ง
นี่โทรเลยเหรอตายแล้ว
คือรายการนะ
วิดีโอคอลเลยเหรอ
รายการกูไปออกรายการนะ กูไปออกรายการชื่อรายการคนละเป๊ก
ไม่มี
กูรายการคนละเป๊กพอกูไปออกกูเป็นคนละสามเป๊กสี่เป๊ก
เออ
กูไปทีไรแม่งสามเป๊กสี่เป๊กทุกที
โอ้ตาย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 
เออเออ เออเออ
เออ
ตายตาย
โอเคเดี๋ยวก่อน
อ่ะพี่ย่าบอกราคา
ตายแล้วตายละ
พี่บอก
ก่อนราคาเท่าไหร่
ตัวนี้นะคะปกติอะราคาจะอยู่ที่690
ราคาก่อน พี่ย่าบอกราคาก่อน เออ
ครับ
นะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้ค่ะ1กล่องนะคะ
เออ เออ
อยู่ที่ราคา399บา
ไปเล
ท
ย
399 บาทจ้า
399 บาทนะคะสำหรับคนที่อยากจะได้แบบตัวนี้นะคะ
ใช่จ้า
แล้วก็เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ
ครับ ถูก
แล้วก็มันไม่ทำให้แบบเวลามันฟินอ่ะมันแห้งเออนะคะ
ครับ
คือเวลาแห้งมันจบเลยนะ
ใช่มันจบบางคนเนี่ยอย่างที่คุยกับพี่สุบอกว่าตอนที่พี่สุเป็นวัยทองอ่ะ
อืม อ๋ออ๋อ
มันจะมีกลิ่นด้วย
แกะเลยไหมพี่ยา
ได้แกะเลยค่ะตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของกลิ่นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ชายหลายคนที่ได้รับไปก็จะบอกว่าหอมหวาน
เออเออ อืม
หอมหวาน
หอมหวานซึ่งมันจริงไหมแท้หอมหวานจริงหรือเปล่า
จริง
จะไหนว่ามา
มันหอมและหวาน
มึงว่ามา
มันดี
มันกี่อีเวนต์
หอม
มึงกองมันใจกี่อีเวนต์
ก็ได้หมดเลย
มึงต้องจัดไปนะ
จัดตลอด
โอ้ไปเลยแป๊กแป๊กมึงจัดล้อมึงจัด
ดี เดี๋ยวจะตอนนี้จะกระไข
เออ เออมึงกับกินไปกัน อ๋อเอาเงินมาดำ
ผมกินมาได้ต้องคือเบลกิน
อ๋อ เอามึงเอาไปกันมึงเอาไปสองห่อ
พี่เบลกินพี่เบลกิน
เบลกิน
เออเดี๋ยวกูร้องเนาะ
ใช่
มา
เออกูร้อง
แม่
ระวังนะเดี๋ยวหลับสบายหลับลึกนะต้องนอนกี่โมงคะ
แม่ แม่ เดี๋ยวมันจะฉ่ำนะ
ตีสอง ฮะ
เดี๋ยวมันจะฉ่ำนะ
ไม่เป็นไรเลย
ฉ่ำคาเตียงเลยนะ
กูต้องเตรียมตัวอ๋อหนึ่งแพ็ค
1แพ็ค
มีทั้งหมดกี่กล่อง่
ใช
หนึ่งกล่องมีทั้งหมด1 2 3 15 เม็ดจ้าค่ะพี่ย่า
มีกี่เม็ดมี 15 เม็ดจ้ะ 15 เม็ด 15 เม็ดค่ะแต่จริงๆถ้าเกิดว่าใครที่แบบปัญหาน้อยๆอ่ะ1เม็ดก็ได้
อ๋อ
แต่สำหรับผู้หญิงที่อายุสักแบบ 35 อัพอ่ะแนะนำ2เม็ดก่อนนอนใช
2 เม็ดนะคะถ้าเรากิน3
่
เม็ดจะเป็นอะไรไหมคะพี่
3 เม็ดสำหรับผู้หญิงที่วัยทองไปแล้ว ยังวัยทองหรือยังคะพี่ติ่ง
อ๋อ คุณพี่
หรือยัง
คุณพี่คะ
ยัง
คุณพี่คะ
ตัวนี้ค่ะ
ถ้ายัง 2เม็ดพอ
คุณพี่ ไม่เป็นไรกับคุณพี่แดก3เลย
3
ขอน้ำ
กินสามเลยนะคะ
ขอน้ำขอน้ำคุณพี่คะ
เออนี่น้ำ
คุณพี่คะถ้าเกิดเรากิน4จะเป็นอะไรไหมพี่ย่า
โอ้ สี่เกินไป
อ๋อ
สามพอ
มากสุดได้3 ใช่3เม็ด
3เม็ด กูเบื่อพี่ย่าแล้วเนี่ย
เบื่อพี่อะ
พี่ติ่ง
เฮ้ย
ระวังนะ
ระวังมันจะเพลิดเต้านะ
เดี๋ยวสามี จะทำยังไงเมื่อกี้
แม่
ระวัง
เขา
เดี๋ยว
นะ
มาส่งนะตะกี้มาส่งเมื่อกี้มาส่ง
เดี๋ยวเขาทำอย่างนี้นะ
แล้วเดี๋ยวก็แม่
เดี๋ยวเขามารับพี่บ้านใกล้
แล้วเดี๋ยวเขาทำแบบนี้ทำไงอ่ะ
กลับไป อย่าลืมนะ
ๆอ้าวกูชอบ จับหัวมุดเลย
ตายแล้ว
เออก็จับกดไปเลยสิ
ตายแล้ว
วาย
ไป
แหมพี่อะ
ไม่เบื่อเหรอไม่เบื่อ
บ้าพี่มาไปเรื่อย
จริงเหรอชอบ
ว้า
โอ๊ยตายละ
ทั้งวันคนเนี้ย
ตีห้าไม่ถึงก็ชวน
ตายแล้วทุกคนจัดเลยนะสำหรับผู้หญิงที่แบบมีปัญหาเรื่องที่แบบ
จัดไป
ใช่
ไม่ทำกันบ้าน
เออ
ถูก
นะแล้วก็ผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องแห้ง
เออ
เออ
แสบ
เออ
เออ
บางคนก็คัน
ครับ
เออ
บางคนก็แบบมีกลิ่น
เออ
เออ
ปรับสมดุลตรงนั้นเลย
ซึ่งพี่ไม่มีเลย
ครับ
ไม่มีเลย ไม่มีสิ่งใดเลย
เออไม่มีสิ่งใดอีพี่เป๊ก
พอกินตัวนี้
กูปวดหัวกับมึงจริง
แต่ พี่เป๊กยังไงล่ะ
เดี๋ยวพี่เป๊ก
เป็นเพื่อนกันละค่ะ
ไม่เขานอนแล้วเขานอนแล้วเขานอนแล้วหัวฟูแล้วเขานอนแล้ว
พี่เป๊ก หัวฟูหัวฟูนอนบนเตียงแล้วสิพี่พรุ่งนี้เอานะ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้คอคุยกัน
ไม่เพราะว่าเมื่อ
กลัวไม่กล้าคอไม่กล้าพูดกูว่านะ
คืนไลฟ์กัน7ชั่วโมงแกสลบสลายเลย
อ๋อหัวฟูแล้วแกจะอุตส่าห์นะเม้นมา
เออแปลว่า
อุตส่าห์เม้นนะ
แคปจากของแม่แล้วมาที่ผม
เออกูเป็นก็ใครโทรมา
ก๊อปปี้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 
ก๊อปปี้มา
ตอบเหมือนกันเหรอ
กูปวดหัวเออ
ตอบ
เหรอ
เหมือนกันแสดงว่าเออแสดงว่าแกคงนะแก
นั่นไง
นะ
อยู่บนเตียงอะนะ
หัวฟูจริงๆวัน
เดี๋ยว
เออเออ
นี้เสียงแบบว่าเสียงแหบแห้งเชียวจัดเลยค่ะพี่ติ่งเนี่ย
อ่ะ จัดไปค่ะ
รับรอง
ทุกคนต้องจัดนะทุกคนแฟนๆสาวๆทุกคนต้องมาแล้วนะ
รับรอง รับรอง
กูว่า
รับรองสามีติดใจ
มึงว่ากับพี่เบสมึงนอนอยู่พอไง
สะดุ้ง
เออสะดุ้งกว่านอนพออยู่
มีหมอดูอยู่เปิด
เขาจะเปิดดูเราไหมเขาจะเปิด
เขาดู
ดูเปิดดู
ดูไหม
โอ้ยพี่
เยว
โซเชียลมนุษย์โซเชียล
เออ
ตอนนี้เขาดังนะในโซเชียล้อ่ะ
เฮ ย
ดังสิร้องเพลงอะไรไม่ได้เลยดูเนี่ย
แหม TikTok อ่า เออ
ร้องเพลงอะไรก็เข้าตัวนะ
ใช่ไหมเมื่อคืนโอ้โหร้องอะไรก็เข้าตัวหมด
เออ
เออ
เลยจัดเลยทุกคนผู้หญิงคนไหนนะคะที่มี
เออ จัดไปค่ะทุกคน
ครับ
ปัญหาอย่างที่ว่า
5 4 3 2 1 จัดค่ะ
จัดเลยจัดเลยค่ะ2 เม็ดก่อนนอนนะคะรับรองรู้เรื่องนอนหลับดีหลับสบายแล้วก็ช่วยบำรุงจากภายในสู่ภายนอก
สารสกัด ใหญ่ๆมันคืออะไรนะพี่
saffron หญ้าฝรั่นนะคะตัวนี้คือสมุนไพรที่แพงที่สุดในโลกทุกคน
ครับ
อ่าอ่า
ตัวนี้จะทำให้ระบบไหลเวียนในผู้หญิงเราอ่ะมันดี
อืม
อ่า
พอมันดีเสร็จมันก็จะช่วยในเรื่องของการนอนหลับผิวพรรณ
อ่า
นะคะแล้วก็ความแห้งที่แม่บอกเนี่ยบางคนพอจะวัยทองมันจะความแห้งมากเลยตัวนี้จะทำให้มีความชุ่มฉ่ำนะคะแล้วก็ทำให้กลิ่นดี
อ๋อ อ่าอ่า เออเออ แล้วก็มีดอก
เนี่ยแหละ saffron หญ้าฝรั่นค่ะตัวนี้มี trademark ด้วยใช่ถูกต้องค่ะ
saffron ยาฟรอน อ๋อ ค่ะ
อ่ะตัวนี้เป็นตัวแรกนะคะมาที่ตัวที่สอง
จ้าตัวที่สอง
เออ
น้อง
จ้า
ตะกร้าต่อไปจ้า
สบู่ สบู่น้องหอยนุ่ม
แม่เอาไปล้าง
น้องหอยนุ่ม
แม่
นี่เลยค่ะ
เฮ้ยชอบชอบ
พี่ติง
ชอบ
ต้องจัดตัวนี้ด้วย
เฮ้ยจริง
เออ
ก่อนที่เราจะใช้น้องหอยนุ่มเราจะต้องคลึงมันให้มันมีอารมณ์นิดนึง
คือหอย
จริง คลึงน้องหอยจริงมันนุ่มอ่ะพี่ติ่งจับดูมันนุ่มพี่ลองบิดดู
ครึ่งนะ ครึ่ง เออเออ เออไปดูโอ้นุ่มมาก
บิด
เรื่องหอยไว้ใจหนู แม่ต้องเข้าใจเรื่องหอย
กูแม่ว่าแล้วแหละว่าลูกจะต้องดม
มันรู้แล้วลูกก็ชอบ
อย่าบิดแรงนะอย่าบิดแรงเดี๋ยวเสียทรงเพราะมันเป็นแบบนุ่มมาก
เออ เออ มันเป็นเหมือนซิลิโคน
มันนุ่มจริงๆใช่
มันนุ่ม
คือตัวเนี้ยบอกเลยนะว่าเป็นสบู่สเต็มเซลล์กุหลาบหอมไหม
เออเออ
หอม หอมมาก
มันหอมละมุนทุกคน
เออ
สบู่สเต็มเซลล์กุหลาบมีว่านหางจระเข้น้ำนมฮอกไกโดนะคะ
เออ
แล้วก็มี lactic acid เราถึงจะใช้กับน้องสาวได้
เออ โอ้
แบทแมนผู้ชายก็ใช้ได้ทุกคนว้ายทำอะไรอะไม่ได้
มึงลองไปแทก
ห้าม นี่คือเอาไว้ถู เราถูได้ตั้งแต่หน้าแต่ทุกคน
เขาไม่ถูกเขาไม่ยิงไปเจอมึงเรียนนะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่พี่
อันนี้4ก้อนกับถุงตีฟองหนึ่งในราคา
เอ้ย เขา มึงเอาไปลองไส้มาแล้ว
199 บาท
199จ้า
199 แต่วันนี้มีคูปองนะ2ชิ้น
ไปเลย
ค่ะ
นี้ต้องเหลือแบบโอ้โหคุ้มสุดๆ แล้วลองคิดดูว่าใช้2ตัวนี้คู่กันอ่ะมันจะดีขนาดไหน
อ่ะ อ่ะ
มันจะหอม
อ่ะ
เออ
หวานขนาดไหน
จัดไปค่ะ
เออ
นี่เลย
เออ
สบู่น้องไข่นุ่มนะคะต้องบอกว่า
อย่าไปยอมค่ะอีพี่เป๊กลุกขึ้นมาเลย
อย่ายอมค่ะ
เอออย่าไปยอม
น้องหอยไปไหนแล้วน้องหอยนุ่ม
น้องหอยอยู่นี่
เอาเก็บไปเลยเหรอจะเก็บไปเลยเหรอ
เออเออ
เอาเพลงอะไรเพลงอะไรมาเพลงอะไรมา
อ่ะ มานี่ ทุกคนดู ว้าย ไม่ ไม่ ไม่
โอ้นี่อุตส่าห์อันนี้อุตส่าห์เป็นเรื่องเพลงเลยนะ
ไม่ค่ะ
เออเป็นเรื่องเวลา
เราต้องเดินหน้าอย่างเดียว
เรื่องเวลา เออ
ไม่
พี่เป๊กตื่นมาเลย
ไปมาเลยหัวปูก็ต้องเตือน
เออหัวปูเออตื่นมาเลยเว้ยเอ้ย
น้องหอยนุ่มถูได้ทั้งหน้าถูได้ทั้งตัวถูได้ทั้งน้อง
เออ เออ เออถูไปเลย
และตัวนี้นะพวกแบบขาหนีบอะซอกหลืบรักแร้นะใครที่แบบดำๆตัวนี้จะทำให้สว่าง
เออเออ
ครับ
มีเพื่อนคือแบบใช้แล้วบอกว่าเธอ
เออเออ
ของฉันมันสว่างขึ้น
เออ
ซึ่งเราก็แบบเฮ้ยเราไม่ได้ดู
เออ
before after เนอะ
เออเออเออ
ซึ่งแบบบางคนที่มีความดำอะตัวนี้ช่วย
นี่แม่ นี่ แม่พอเปิดมา แม่เข้าใจป่ะแม่แม่เข้าใจป่ะ
เออ แต่ว่ากูชอบแพคเกจจิ้งอ่ะ
มันนุ่ม
กูชอบแบบกูชอบไอ้นี่มันอ่ะ
น้องหอยใช่ไหม
กูชอบ
น้องหอยน้อง
ชอบความ
ใช่แล้ว
หอย
คือหอย
คือถ้าเกิ
เบลเลอร์
เออ
ดเราใช้ถุงตีฟอง
หอยชมพูด้วยนะ
หอยชมพู
หอยชมพูใครอยากหอยชมพูต้องใช้น้องหอยนุ่ม
เออ
แล้วถ้าเกิดว่าใครนะคะใช้ถุงตีฟองแล้วตีวิปอ่ะ
เออ
ครับ
อ๋อ
มันจะเป็นฟองวิปนุ่มมากทุกคนเอามาพอกหน้าได้ช่วยเรื่องสิวมี
อ๋ออ๋อ
เอาละพกนะ
ลูกค้าหลายคนรีวิวว่า
เอามึง
เอาละ
ช่วยเรื่องสิวและช่วยเรื่องฝ้า
อ๋อ
นะคะ
แทกมึงต้อง
รู้แล้วรู้แล้ว
แทกนะ
รอมานาน
หน้าสกปรกนะแทก
ใส่ไหม ใส่ไหม
เออ
รอมานาน
เออโทรใส่เลยใส่เลย
จริงเหรอจะถูหน้าเลยเหรอ
เออแทกหน้าสกปรกมากหน้าสกปรกมากดูสิ
ได้ ได้ลองดู
เรื่องหอยไว้ใจฉัน
จัดเลยกลิ่นดีด้วยแล้ววันนี้นะคะ4ก้อนถุงตีฟอง1ในราคา199 แล้วมีคูปองไม่รู้เหลือเท่าไหร่แหละ
รอ มันออกยังไม่รู้
เออ
ใครได้เท่าไหร่บ้างเอ่ย
มึงทำหน้าที่แทนพี่เป๊กหน่อยดิ กูสงสารพี่ย่าแล้วกูก็สงสารพี่เป๊ก
แล้วไม่ต้องสารหนุ่ม
มึงแต่ว่ามึงเป็นคนที่มีชีวิตที่ดีที่สุดแล้วอ่ะ
โอ้ ช่วยถูช่วยถูช่วยถูค่ะ
เอา
นี่
หอยถูหน้า
รับรองนะวันนั้นพี่ป๋อก็ถูนะหน้าใสกิ๊ก
เป๊ก เอาหอยถูไปเลย
นี่
อันนี้มัน
ตายแล้ว
หอยเบลเลอร์เลย
ถูเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
หอยเบลเลอร์
ตายแล้วโอ้โห
เฮ้ยมันออกหมดเลยแม่ เฮ้ยนุ่ม
เนี่ย ถ้าพอกไว้นะใครที่เป็นฝ้าตัวนี้ช่วยใครที่แบบเป็นสิวตัวนี้ก็ช่วยค่ะ
เลิศ เออ
แล้วถูได้ทั้งตัวเลยนะหน้า
เออ
ตัวร่างกายพวกซอกหลืบจักแร้แล้วก็น้องสาวน้องชายได้หมดจริง
เออ เออ เออเอ้ยเลิศมากนะ
นี่ฉันเอาหอยมาล้างหน้าเหรอ
ฮะ
น้องหอยนุ่ม
หอยนุ่ม
พิงออร่าค่ะน้องหอยนุ่ม
มันหอยมันนุ่มแล้วหอมด้วย
มันนุ่มหอม
แล้วก็มีแบบหอมแบบว่าคือทุกคนบอกเลยนะอ่ะทุกคนอย่ามามองเพลินนะคะ ช่วยกรุณากดซื้อด้วยนะคะทุกคนกดซื้อหน่อยฮะ
ไปล้างก่อน
ว้ายมีมากนี่เหรอ
มันจะหอมหวานขนาดไหน
วันนี้นะเดี๋ยวล้าง
เอาไปล้างในห้องน้ำเลยนะคะตัวนี้คือเลิศทุกคนแล้ววันนี้ราคาดีมากค่ะปกตินะคะ690วันนี้ 399แล้วช่วงวันนี้ได้คูปองกันแล้วราคาดีมากส่วนตัวนี้นะคะ199ได้4ก้อนถุงตีฟองอีก1นะคะคูปองก็น่าจะเลิศราคาน่าจะเลิศวันนี้ลองกดดู
ค่ะ งาม ค่ะ ค่ะ อ่า อ่า ตอนนี้นะคะทุกคนจะได้นะคะสบู่ไปนะคะตะกร้าสบู่ได้เท่าไหร่นะพี่ก็
199จ้ะ
199 บาทได้กี่ก้อน
4ก้อน
4 ก้อน
4 ก้อน
199กดค่ะ
ฟองหนึ่งด้วยจ้า
จัดไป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 
แล้วก็นี่เลยค่ะโกวาล่า1กล่อง399
จัดไปเลยค่ะ
จ้าจัดเลยจ้าเดี๋ยวมาดูหน้าพี่แท็กกันนะว่าเป็นยังไงบ้างเพราะวันนั้นพี่ป๋อล้างไปนี่หน้าแบบใสกิ๊กเลย
เลิศมากเนาะ
เฮ้ยแม่ออกหมดเลย
โอ้ยกลิ้งจริงว่ะ
ออกหมดเลย
เฮ้ยหอยหายเลย้ว่ะ
โอ ยใส
ออกหมด
โอ้ย
เลยค่ะ
เลย
ตายแล้วแท็ก
หน้าใสเลยอ่
ออกหมดเลย
หน้าใสมาก
ะ
เรื่องหอยไว้ใจฉัน
ทั้งหมดเป็นพ่อหอยเลย
ใช่
เลิศ
เกิดมาเพื่อหอย
หอยเป้าเวอร์
ใช่หอยพี่
หอยพี่
หอยพี่
เอ้ยหอยดีมาก
หอยพี่ย่า
ว้าย จะดีเหรอ
มันคือนี่ออร่านี่ตัวนี้
พิงออร่านะคะน้องสบู่หอยนุ่มเห็นไหม
เธอมันออกหมดเลยเธอดูดิ
หอยนุ่ม
ใส่กิ๊กเลย แล้วใช้ไปทุกวันเรื่อยๆนะมันจะมีความสว่างพวกจักรแล้ขาหนีบอะไรอย่างเงี้ยขาดหมด
แล้วขนาดหน้ายังขนาดนี้
แล้ว
แล้ว
แล้วจะขนาดไหน
จะขนาดไหนแม่เฮ้ย
ถ้าเกิดหาแล้วจะขนาดไหน
แล้วกินคู่ตัวนี้นะทุกคนรับรองทั้งหวานทั้งหอมทั้งแบบสว่างกระจ่างใส
ใช่ ถูก
ก็ว่า
เออ
นั่นแหละค่ะเลิศ
เลิศมาก
เลิศ
กดที่ตะกร้าเลยนะจ๊ะ
กดไปเลยจ้า
กดเลยจ้า
เลิศมากเลิศมากอุ้ยตอนนี้พี่ธัญญาก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรทำเป็นเรื่องเป็นราวเลยธุรกิจเนาะ
ใช่ก็ทำเนี่ยแหละ
อยากจะถามอะไรก็ถามไม่ต้องมาจู่ อยากจะถามอะไรก็ถาม
เอาวันก่อนกูไปรีวิวกูไม่เห็นได้รีวิวตัวนี้เลย
เออ
สบู่เหรอคะใช่ไหมวันนั้น
เมื่อก่อนที่ไม่รีบไปอ่ะ
ใช่วันนั้นไม่ได้มีสบู่ใช่
ใช่ไหมไม่ได้ขึ้นใช่ไหม
อืม
นะ
อันนี้ก็พี่ธัญญาก็ทำเป็นเรื่องเป็นราว
ใช่เป็นเรื่องเป็นราวจัดกันนะ
เลิศ แล้วก็ใช้เป็นเรื่องเป็นราว
ใช่ แต่ตอนนี้คงไม่ได้ใช้แล้วล่ะตัวเนี้ย
อุ๊ย ไม่เอาสิไม่เอาสิพี่ย่าไม่เอาสิ
ไม่ เราต้องใช้ ต่อให้ใครก็ตามเป็นโสดนะก็ใช้เพราะว่ามันจะทำให้ผิวอะไร
กู
อะไร
มาเกี่ยวนะมึงไปแล้วมึงไป
อะไรอ่ะ
กูมาเกี่ยว
เกิดอะไรขึ้นคะ
แท็กมึงเอามาได้จะไหนนี่วันนี้
อะไร
แล้วเดี๋ยวพี่พิกว่าจะไหนได้กูนี่แล้วมึงแหวก
เดี๋ยวกูดูก่อน
เคลียร์แล้วมึงเคลียร์ก่อนมึงเคลียร์ก่อนนะมึงเคลียร์ก่อนนะมึงเคลียร์ก่อนนะ
เดี๋ยวปักตอนนี้
อ๋อมึงเคลียร์ก่อน
เขานินทาอะไรกันนะ
อย่าไปบอกว่าสวยแล้ว
โอเค
อะไร
สวยไอ้โสดแล้วสวยขึ้นนะพี่เป๊กไม่ชอบเลยคำนี้
เออใช่ตอนนี้ผู้หญิงเราถ้าผู้หญิงที่โสดนะต้องกิน
เอาอีกแล้ว
ให้ตัวเองสวยสด
กูไม่เกี่ยวนะเรื่องกู
ผิวต้องดีข้างในต้องดีต้องเลิศ ใช่ไหม
ใช่
ไม่เกี่ยวนะ
อ่ะกดที่ตะกร้าเถอะจ้ะ
กดไปเลยนะครับ
ไปแล้ว ไปแล้วนะมาเยี่ยมเยียนแค่นี้แหละ
เดี๋ยวพี่ย่าถ่ายรูปก่อน
โอ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวพี่ ยังไม่มีเรื่องมีราวเลย
ได้มา ได้
แม่ถ่ายด้วยกันเร็วแม่
พี่ติเข้ามาเร็ว
นี่ยังมาเพลงนี้เลย
โอ้ยรอดอ่ะ
เพลงอะไรอีกอ่ะ
เพลงที่เล่นไปแล้วเมื่อคืนไง
มึงอย่าให้พี่เป๊กกูได้ยินเลยนะ
มึงอย่ามึงอย่านะมึงอย่า
ได้ยินแล้วเมื่อคืนอ่ะ
มึงอย่า
ผมเห็นเปิดเพลงพี่ไปเขาได้ยินมาทั้งวัน
ได้ยินมึงโดนตบเลยกูบอกกันนะมึงรู้จักพี่เขยกูน้อยไปนะ
มึงอย่า มึงพี่เคยมึงอ่ะอ่านไลน์แต่แสดงว่าดูอยู่มึง
มัน มึ
ฮะจริงเหรอ
เกียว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 
โอ้
งโดนตบเลยนะ
แสดงว่าอยู่ดูอยู่นะ
ดูอยู่เหรอ
เออพี่รับสายหน่อยดิ
พี่ไปรับสายไม่ได้หรอก
พี่รับสายไม่ได้นะ
ได้ครับ
ถ้าพี่เป๊กดูอยู่ไม่มีสิทธิ์มาว่ากันนะจ๊ะ
เอา
คนเป็นเพื่อนกันห้ามว่ากันนะจ๊ะห้ามดุกันนะจ๊ะแต่ว่าดุคนนี้ได้เพราะเป็นน้องเขย
ดูหน้าพี่แจ๊ค
ตกลงคอนเทนต์หรือไม่คอนเทนต์วะ
กูว่าตอนเนี้ย
ไม่คอนเทนต์เรื่องจริง
เอาตรงๆนะกูขนลุกไปหมด ได้
พี่ไม่ได้เปิดวิดีโอคอลนะตกลงคอนเทนต์หรือไม่คอนเทนต์วะพี่ขอโทษที คนนี้ไงคนอยู่พี่ขอโทษนะมึงกูลำตัวไม่ถูกเลยว่ะ
ยังไงพี่
พี่ยังไงนะพี่ว่ายังไงฮะ อะไรนะ ไม่ใช่คอนเทนต์หรือ ฮะ จริงหรือไม่จริงวะ เอาไม่ใช่คอนเทนต์พี่เดี๋ยวตกลงเอายังไงวะ พี่ไม่ได้นะพี่
ไม่ได้นะพี่เดี๋ยว
ไม่ได้นะเพราะว่าไอ้เป๊กพี่เป๊ก ไม่ได้ไอ้แท็กมันอยู่ตรงนี้
ไม่ได้นะพี่
แท็กมึงเอาใจดีๆงานนี้บอกควรห้ามนะมึง
แล้วแต่พี่เขา
ไม่ใช่แล้วแต่กะไม่ใช่นี่เขามาห้ามรีวิวนะเป็นเรื่องเป็นราวแน่
แล้วผมเอาหอยทาหน้าด้วยนะ
พี่ไอ้แท็กมันเอาหอย
184 บาทนะพี่ตอนนี้
มันล้างสบู่หอยไปแล้วนั่นทำยังไงดีวะ
ฮะ
พี่ยังไงดีล่ะ ขายหอยนี่ไง สบู่หอยนี่ไง สบู่หอยนี่ไงขายสบู่หอยนี่ไงพี่ แล้วสบู่หอย พี่เป๊กและสบู่หอยนี่มันก็ดีมากด้วยอ่ะใช่ไหมแล้วพี่ยาเขาก็ใช้อยู่ หอมไหม เอ้ย
เฮ้ย
มึงเอามึงคุยเหรอ มึงคุย
ไม่เกี่ยว
มึงคุยดิเป๊ะพี่เป๊กพี่เป๊กไอ้แท็กมึงละทั้งหมดเป็นความรับผิดชอบของแท็ก
พี่ผมแท็กนะพี่ ครับพี่ ผม
พรุ่งนี้เราคอกันนะพรุ่งนี้มีน้องพี่ไปนี่มัน
ได้ครับพี่ครับเดี๋ยวผมส่ง
วันนี้
ไม่
คอวันนี้
พี่อยากบอกว่าคอวันนี้พี่ทำไง
คอวันนี้ทำไงดีอ่ะ
เหรอพี่
ไม่
แป๊บเดียว
พี่
โอเคพรุ่งนี้คือการ
ไม่เอ้ยพี่เห็นพี่ย่าเขาก็โอเคดีนะเขารักพี่มากเลยอ่ะมาพูดตรงนี้ก็รักแล้วรักอีกอยู่เมื่อกี้อ่ะ เห็นไหม มาโดไอ้จะไปหยอก
พอแล้วแล้วพอแล้ว บ้านเขากำลังดีอยู่แล้ว
ยังไม่ได้คอนเทนต์เดีย
บอกพอแล้วบอกคอนเทนต์แล้ว เจ้าอะไรตั้งหนา
สั่นหมดแล้วขนลุกขนจริงลุกหมดแล้ว
เขาบอกว่าก็รักแหละหยอกเล่น
เล่นนะครับผมแต่หน้ากูติดแต่หน้ากูติดทุกโซเชียลเลยตอนนี้
สบู่พี่ย่าเหลือ184 บาทนะครับตอนนี้
5 4 3 2 1กด
ได้ทุกคน
184
184 บาททุกคนกดเลยพี่ย่าเลย
ไป สบู่พี่ย่านะคะ ทุกคนสบู่พี่ย่า
จ้า
จัดไปราคาทุกคน
จัดเลยจ้า
มันเป็นสบู่หอยนะคะ ทุกคนตอนนี้
หอยนุ่ม
หอยนุ่ม สบู่น้องหอยนุ่มนะคะ ทุกคนเป็นนี้นะคะ แล้วซึ่งแท็กอ่ะก็ได้ล้างหน้าไปแล้วด้วยสบู่หอยนุ่ม
อันนี้หอยหวาน
อันนี้หอยหวานแล้วก็แท็กใช้ไปแล้วด้วยนะแท็กใช้ไปแล้วด้วย
คืนนี้นะพี่ติ
ไปเลย
ระวังนะ คืนนี้ระวังนะกินไปแล้ว3 เม็ดอ่ะ
ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฟัน
ช่วยเอาป้าไปกลับบ้านหน่อยเลย ป้าอยู่กับพี่ย่าอยู่กับป้า แล้วกูกลับบ้าน แม่พริกแล้วเนอะแม่เนอะ ตัวไข่ตัวมันนะแม่เนอะ โอเค ตัวไข่ตัวมันแล้วกู
เบลเบล
เบลเบลโอเคครับสวัสดีครับ ไปอยากไปครับพี่ย่า
ไปแล้วนะ
จบครับ
ขอบคุณครับ
พี่ย่าอย่าเพิ่งสิยังไม่มีเรื่องเลย
มีเรื่องแล้ว
เอาเรื่องอะไรอีกคะ
รู้พอ
ก็เมื่อกี้พี่เป๊กเขาบอกว่าเป็นเรื่องแบบหยอกเล่น ไม่มีอะไร
กินน้ำ
พี่เป๊กบอก
เขาบอกว่าเรื่องจริงพี่ติ่งได้ยินอยู่
เขาบอกว่าเรื่องเขาบอกว่าไอสถานการณ์เกิดขึ้นจริงแต่ว่า ตอนท้ายก็บอกว่าหยอกเล่น
อ๋อตอนท้ายหยอกเล่น
ใช่
เขาหยอกเล่นของเขาคนเดียว
เอาอีกแล้ว เราก็นั่งตรงนั้น
มึงเนี่ยไปยิ้ม
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ
แล้วเดี๋ยวแกลงตรงไหนไม่ได้แกมาลงไม่ได้แล้วพี่เป๊ก
น้องเขย
ยุ่งแล้วกูขอโทษนะ
ไม่ต้องขอโทษนะ โดนอยู่คนเดียวเนี่ยขอโทษนะขอโทษนะ
กูเป็นน้องพี่เป๊กกูก็สงสารพี่เป๊กสิ
เอา
จริง
แล้วผมอ่ะ
เอาเรื่องมึงดิ
อ้าว
เออ
เฮ้ย
แล้วพี่เป๊กพี่ย่าเนี่ยเขาก็20 ปีแล้วอ่ะใช่ไหมเออบางทีเขาก็หยอกกันเล่นบ้างอะไรบ้างใช่ไหม
โอ้ย
มึงรีบเก็บเลย
ไม่หยอกแล้ว
มึงรีบเก็บเลยมึงรีบเก็บเลย
ไม่หยอกแล้ว
มึงรีบให้เขาไปเลย มึงเร็ว
รีบขายมารีบขายรีบกลับบ้าน
เร็ว ไปไปไปโอ้
ไปกลับกันดีกว่า
ไปเร็วเร็ว
เออ
เร็ว
โชคดีนะน้อง
ขอบคุณค่ะ
เอา โชคดีนะน้อง
โชคดีนะน้อง
เอาพี่กูกลับนะใครก็ได้เอาพี่กูกลับเลย
มีอะไรโทรมานะ
ครับพี่ยาวเดี๋ยวครับ
สวัสดีครับ
มีอะไรโทรมานะ
เอาพี่กูกลับเลย
ขอบคุณนะคะพี่ติง
เป็นนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไอ้ต่อพี่กูกลับเลย
ขอบคุณพี่ ขอบคุณค่ะ
ได้
ไม่น่าจะ
พี่รัก
ย่า
ได้โทรแล้ว
มากรักมาก
สวัสดีครับ
ค่ะ
กอดทีกอดที
เออเออ
ครับพี่ ครับพี่
เจอกันนะโชคดีนะมีอะไรโทร
โอเค
เมื่อวานดารานั่งไลฟ์กับแกแกยังตบเลย
มานะ ไปแล้วนะคะทุกคนสวัสดีนะคะบ๊ายบาย
เออ
บ๊ายบาย
โอเค อย่าลืมนะคะตัวนี้นะคะคอลเลกชันนี้นะคะทุกคนอันนี้นะคะอ่ะจัดไปนะคะฟูฟูหวานหวานเลยจัดไป
นี่เอามานี่เอามานี่ เฮาเนี่ยนะ